สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ แล้วก็ทักทายไปยังแพลตฟอร์ม อื่นๆนะครับที่ คลิปวิดีโอนี้จะไปถึงนะครับ ก็ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ จันทาวรเพื่อนไอทีนะครับ ในคลิปนี้เรา ห่างหายจาก Audacity ไปนาน วันนี้ก็จะกลับมาใน Audacity เหมือนเดิมนะครับ ถือว่าเป็น อี พี พิเศษก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าผมก็เคย นำ Audacity นะครับมาทำเป็น สื่อนะครับการเรียนรู้ แบบคร่าวๆนะครับไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้แบบพิเศษนะครับของ Audacity ว่า จะพาไปรู้จักอะไรบ้างใน Audacity วันนี้จะเริ่มต้นพาไปรู้จักของการเคลียร์ไฟล์ หรือ Recent File นะครับของ Audacity นะครับ ก็คือ ไฟล์ที่เราเคยเปิด นะครับ นึกภาพไม่ออกกันใช่ไหมครับ คือ ไปเรียนรู้กันเลยครับ ผมกด เข้าหน้าเดสก์ท็อปก่อน
Desktop
ผมจะไปที่ Audacity ก่อนนะครับ
App Audacity House สี่สิบ
อ่าเข้ามาใน Audacity
Audacity แท็บวิว
แล้ว ผมจะเปิด ไฟล์ใดไฟล์หนึ่งนะครับ โดยการเลือกไฟล์ใดไฟล์หนึ่งมาเปิดใน Audacity นะครับ
สี่วันแจกฟรีผู้พัน
อ่า
แจกฟรีสิบสี่เพลงประกอบคลิปวิดีโอ
อ่า อันนี้ก็แล้วกัน แจกไฟล์ อ่า ยี่สิบสี่ เพลงอะไรนะ อ่า ของวิดีโอ อ่ะ Enter ไป
แจกฟรีสิบสี่เพลง
นี่ครับ แล้วเราได้ ทีนี้ผมที่ต่างว่าผมทำงานเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ เคลียร์ โปรเจกต์ของผมออกนะครับ
Save no but
ก็คือ กด Ctrl W นี่แหละครับ เหมือนกับที่เราเรียนรู้กันไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผม Alt เอฟ สี่ ออก
Desktop on
แล้วก็เข้าไปใหม่
Audacity
ทีนี้ผมก็ไปเปิดไฟล์อีก
สี่วันโฟลเดอร์ผู้พัน ผู้พัน
อ่า ของ อ่า ที่ผมเปิดมานี่ก็เป็นอีกไฟล์อีกไฟล์หนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ปิดไป
Save no but Audacity
ทีนี้เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คือเราคิดว่าเราเคลียร์ออกแล้ว ความจริงไม่นะครับ คือแม้เราจะ Alt เอฟ โฟร์ ออก
Desktop on
หรือ Alternate เอฟ สี่ นะครับ พอเราเข้าไปใหม่
Audacity Tab Table
เขาดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าเราไปดูวิธีเราไปดูว่าไฟล์ไฟล์ที่เราเปิดเนี่ยครับ มันยังค้างยังคาอยู่ใน Audacity ของเราอยู่เลยนะครับ วิธีก็คือกด Alternate F
New Control N
นี่ครับ แล้วก็ลองเลื่อนลูกศรลงมา
Open Recent Open from Recent File Sub Menu F
นี่ครับ Recent File
C colon User Admin Data Roaming YouTube Download ถูกพันบอมีวันถูก
นี่ครับ ไฟล์ที่เราเปิดก็ยังอยู่
C C
นี่ครับ
C colon User Admin Data Roaming YouTube Download แจกฟรีสี่สี่เพลงประกอบคลิปวิดีโอ
นี่ครับ เขาก็ยังอยู่นะครับ ถึงเราจะเคลียร์ออกไปแล้ว เราไม่รู้หรอกว่านะครับ บางคนก็
Recent File Audacity
ไม่ได้เปิด Audacity หรือไม่ได้ใช้ Audacity เท่าไหร่นะครับ แต่บางคนก็ใช้มากใช้น้อยแตกต่างกันไปนะครับ เราจะเห็นว่าเรามีไฟล์ที่ยังค้างคาไว้ยังไม่ได้เปิด หรือเปิดแล้วนะครับ แม้เราจะทำแล้วลบไปแล้ว แต่เขาก็ยังค้างคาอยู่ที่นั่นนะเราจะไปเคลียร์ไฟล์ของเขาได้อย่างไรนะครับ ก็เมื่อกี้ได้ฟังไปแล้วนะครับ ก็คงไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติมนะครับ เราก็กด Alternate F ขึ้นมา
New Control N
F นี่คือ F freelance นะครับ แล้วก็กดตัว F ไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับ ทีนี้
C colon User Admin Data Roaming YouTube Download ถูกพันบอมีวันถูก
อ่า นี่ครับ ทีนี้เมื่อเราจะเคลียร์ไฟล์ทั้งหมด เราก็กดตัว C ได้เลยครับ C Charlie
Audacity Tab Table
เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เขาก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ
New Control N Clear Available C
นี่ครับ เขาจะเป็น available
Recent File Clear Available C
แสดงว่าเขาไม่มีอะไรจะให้เคลียร์แล้วนั่นเองนะครับ
Recent File Audacity
ลองไปดูนะครับว่าไฟล์ของเรานะครับ ที่เราเปิดบ่อยๆ
Desktop
บางทีเราอาจจะเอาไปตัดเพลง หรือไม่ก็อาจจะไปตัดต่อคลิปเสียงบอดแคสต์ต่างๆนะครับ ซึ่งเราลองดูนะครับว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมีไฟล์ค้างอยู่แบบนี้หรือเปล่า ให้ไปดูก็ได้นะครับผมว่าน่าจะมีไฟล์ค้างอยู่เยอะเลยนะครับ เอาละครับ คลิปวันนี้มาแบบสั้นๆ มาเร็วไปเร็วนะครับ ขอให้ทุกๆท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ หน้านี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับ เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว บางพื้นที่ก็เย็นถึงเย็นมากที่สุดแล้วนะครับสำหรับที่ผมอยู่นะครับ ก็เมื่อเช้านี้วัดได้ที่ ยี่สิบห้า องศาไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนนะครับ อากาศกำลังดี แต่คิดว่าตอนกลางวันก็น่าจะร้อนนะครับ ไปแล้วนะครับ สุขภาพดีเงินทองมีใช้จงเป็นของทุกทุกท่านและผมเองนะครับ สวัสดีครับ